หมออีแดงคำแรงมีบอกพี่มา โอสะเนหา มันตาเจ้าอยู่แห่งไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหนพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงเรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอลืมแล้วบ่ ลืมอายแล้วบ่มาครับมาครับพี่น้อง
มาทำการแสดงนะครับณสถานที่ตรงนี้วันนี้นะครับ2
เตรียมความพร้อม
ทุ่มโดยประมาณถึงเวลาก็คงจะสว่างสำหรับงาน
นี่ครับ
นะครับบุญเฉลิมฉลองช่วงเทศกาลกฐินของพี่น้องชาว นะครับบ้านเลื่อมอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับพี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับอีกสักครู่อีกไม่กี่อึดใจรอก็คงจะเป็นการนะครับที่ลูกหลานจะได้เปิดทำการแสดงพี่น้องครับบัตรนาจอง
มาให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง มา
บัตรห้องบัตรวันนี้120นะครับ120 บาทนะครับฉะนั้นแล้วฝากพี่น้องเด้อพี่น้องแฟนเพลง FC แฟนคลับ
โอ้ ครับเบิ่งแม่ค้าเบิ่งแม่ค้า
สู่สุคนนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกในฤดูกาลที่3ของทีมงาน
เสียหลิวเสียหลิว
หมอลำเพชรลำเพลินได้มาเปิดทำการแสดงในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี นะครับขอบคุณไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่กำลังสนับสนุนบัตรทางเพจเพชรลำเพลินนะครับวันนี้มีกลุ่มปิดให้พี่น้องได้เบิ่งในช่วงที่พี่น้องก็สามารถเดินทางมาช่วงนี้เป็นการ test ทดสอบระบบเสียงนะครับให้พี่น้องเพื่อที่จะให้ทุกระบบได้เข้าที่เข้าทางก่อนทำการแสดงนะครับ
ยังไปบอกเนี่ย
เอาสำหรับช่วงนี้นะครับสำหรับ3ผลงานกลอน นะครับจากทายาท
ไปพี่น้อง
หมอลำเพชรลำเพลินน้องนีน่าอาวัสลานามวงศาแล้วก็น้องเชอรี่พัทรยานามวงศานะครับสำหรับสามทายาทแล้วก็น้องรถเมย์กนกรนามวงศาจะมา
พวกที่เข้าไปไหม
sound check ให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศก่อนทำการแสดงครับ
เอาเลยครับขายแล้วครับ ขายแล้วขายแล้วแม่มา ประเดิมประเดิมนี่คุณแม่ขอบคุณมากเลย คุณแม่ประเดิม
แม่ประเดิมงานไหนงานนั้น
แมน เอามาให้เต็ม เดินเด้อแม่มาไปโอ ให้เบิ่งบรรยากาศ ตั้งหนาครับ
วันนี้นะครับขอบคุณไปยังเสี่ยหลิวลอนดอนนะครับที่ ไปประสานงานให้กับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินได้มาเปิดทำการแสดงในสถานที่ตรงนี้
บ้าน
นะครับขอบคุณ
วัดสุวรรณ
นะครับเป็นอย่างสูงเสี่ยหลิวลอนดอนนะครับหรือเสี่ยหลิวสายจวด
เก ศรบ้าน เหลื่อม
วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคิวงานที่
เมืองอุดรธานี
มอบให้กับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินในซีซั่นที่3หรือฤดูกาลที่3ให้เปิดทำการแสดงในเขตพื้นที่นะครับลานวัดบ้านเลื่อมแห่งนี้นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
เสาเช็คสามผลงานเพลงครับ สักสามผลงานเพลงสามผลงานก่อนล่ำครับ จบจากนั้นก็เป็น กลุ่มเปิดครับ ครับ นี่เด้ไปเอาที่ละนั่น
เอาอันนี้มาบ่
ไปเอามา
นี่คือทายาทหมอลำเพชรลำเพลิน น้องนีน่าอาภัสรา นาวงศา ทายาทเพชรลำเพลิน หอยใจบั้งไฟแสน
ไม่เอาออกมาได้ว่าอาจารย์ นะเดี๋ยว เอาขายบัตรแล้วพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวจักหน่อยเขาสินำหาแม่ค้าขายปลาหมึกครับ อึดอึดอึดโอ้สุดยอด อุดรอุดร เอาเต้นก่อนสามผลงานก่อนล่ำเอง เร็ว เต้นก่อนเต้นก่อนลูก และอย่าลืมอุดรเที่ยวดึกออกจากผับจากบาร์มากครับ จะมีหลายครับ ชาวเช็ค check sound สามผลงานก่อนล่ำครับ ไฟหล่อกระเทยครับ ขึ้นฟ้าเตรียมพร้อม เตรียมความพร้อมครับพี่น้องนี่ครับ คนเฒ่าคนแก่วัยรุ่น หนุ่มสาวก็สิมาดึกๆครับ โอ้หิวข้าวแล้วครับ สาวซ้ำหน่อย
คอยใจเจ้าไปใส่ หมอลำนาฏศิลป์ ทายาทเพชรลำเพลิน เอาอาจารย์นักดนตรีอีกสักผลงานก่อนลำนะครับสำหรับน้องนีนาแล้วก็จบลงไปแล้วก็น้องเชอรี่นะครับพัชรยานามวงศาจวดต่อเลยครับ อ่ะลงศูนย์มาอาจารย์ คอยกอด
จดจวดพี่น้อง มา คอยพี่ที่สระบุรีบ่ แม่น โอ้ยเนาะ ช่วงนี้ก็ผู้เฒ่าแล้วก็เด็กเล็กๆน้อยครับวัยรุ่นก็สิมาดึกๆครับ ออกจากผับจากบาร์ ไปเบิ่งทางหน้าใส่ทางออกมันมีทางเดียวบ่ ทางเดียวบ่
จวดจวดจวด
<laughs> เฮ้ยดอก
น้องเชอรี่พัชรยา
โอ้ย ว่าไปอีกแล้ว
ทายาทเพชรลำเพลิน พี่น้องเวทีนี้ปูไม่รอ
ไปไหนล่ะ
ของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน
ไปครับเนี่ยไปส่งเปิดร้าน
เอาคือว่าบ่มีเมีย
โอ้ยบอกไปเลย ไม่ง่ายมันดีแล้วข้างเขาแล้วง่ายมันแล้ว
เออเพราะเมื่อกี้แนมไม่เห็น โอเคใส่เด็กน้อยมาตอนไหน
มาแล้วมาแล้วเขานับแม่แล้วนับให้แล้ว
โอเค โอเคโอเคโอเค ไปเบิ่งทางหน้าครับนี่ ก็สิคึกคืนจังน้อยครับ ครับ มันทะลุได้ทั้งสองทางครับ เดี๋ยวเอาคลิปให้เต็มก่อนแป๊บนึง วัดสุวรรณเกสร บ้านเหลื่อมพี่น้อง อันนี้ซาวด์เช็คเพลงที่ 2 ครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าจั่งว่ากัน เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ผ่านช่องวิทูรสายจวดเพชรลำเพลินเป็นช่องใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
อย่าลืมไปครับ โลโซอีสานจวดนำ
โอ้ย ช่องเก่าไปทั้งเขานะครับ ช่องเก่า เขาไปเบิ่ง 20,000 กว่าเลยไหม โอ้ย เกือบ 25,000 เลยไหม เสียดายบ่เป็นหยังครับ
พี่น้องครับ เริ่มต้นใหม่ครับ
ครับ เริ่มต้นใหม่ ฝากกดติดตามนำเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้ว ขอให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย สวัสดีครับ